อาจารย์มองภาพบริบทในการลงทุนตรงนี้อย่างไรฮะ
คือ จากเรื่องของตัวเลขก่อนหน้านั้นที่เรื่อง ทาง chairman เฟด comment ใช่ไหมฮะเรื่องตัวเลขทางเศรษฐกิจที่เหมือนจะดีขึ้นหลายหลายตัว ก็เหมือนกับทำให้เกิดการ expectation ว่าโอเค เศรษฐกิจยังคงไปได้อยู่ตัวเลขทางเศรษฐกิจก็เริ่มดีขึ้นนะฮะแล้วก็มีตัวเลขเรื่องของที่ประกาศก่อนหน้านั้นบ่งบอกว่า มีโอกาสทางที่ทางเฟดเนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ย ก็มีคอมเมนต์ที่สำคัญเลยน่าจะเป็นช่วง2-3วันก่อนที่บอกว่ายังไม่ได้ละทิ้งนะที่จะขึ้นดอกเบี้ยอีกกลับมาขึ้นอีกครั้งที่ประมาณ 0.5 basis point นะฮะผมว่า แต่ก่อนหน้านั้นเราเห็นอยู่แล้วว่าตลาดเริ่มมี price action ก่อนหน้านั้นตอนที่ ราคาดาวโจนส์ขึ้นไปชนเป้าหมายของเราที่เราเคยพูดถึงนะฮะแล้วก็ร่วงลงมาประมาณเกือบ 1 เดือนละ ผมว่า key สำคัญที่จะประกาศก็คือที่เราดูเนี่ยคือน่าจะเป็นวันที่ 14 จะมีตัวเลข inflation ที่จะยืนยันคำพูดของ chairman Powell ว่าโอกาสจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ผมคิดว่า ตลาดตอนนี้หลายตัวเนี่ยอยู่ในช่วงพักของการเคลื่อนไหวนะฮะสังเกตว่าถ้าเราไปดูกราฟที่ 2 กราฟที่2เนี่ยเรามีตัวเลขของตัวเลขที่ประมาณ
ครับ
4 สังเกตว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีการเทรดนี่มีการขึ้นไปถึง 4.108 แต่ว่า
อันนี้คือ bond yield นะ ฮะครับ
bond yield นะฮะ bond yield ตรงนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ที่เราเคยพูดถึงเป้าหมายว่าอาจจะขึ้นไป test ที่ high เดิมประมาณช่วง 4.3 หรือ 4.75 ซึ่งก็เป็นไปได้สูงเพราะว่าตอนนี้เรื่องตัวเลขของอัตราดอกเบี้ยอยู่ยืนอยู่ประมาณตรงนั้น หรือว่าจะมีโอกาสที่เพิ่มขึ้นมากกว่านั้นนะฮะแต่สังเกตการเทรดในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาสังเกตว่าตอนนี้ตัวเลขของ Treasury Bond Yield 10 ปีเนี่ยกลับมาต่ำกว่า ก็แสดงว่าตลาดเนี่ยคงรอข้อมูลของตัวเลข inflation วันที่ 14 นี้ นะฮะ ก็อันนี้เป็นจะสอดคล้องเลยกับตัวเลขกราฟที่ 3 นะครับของ dollar index
ครับ
นะครับ dollar index เนี่ยเราเคยพูดถึงตัวเลขที่ประมาณ 105 ที่บอกว่าเบรกขึ้นไปแล้วน่าจะไปถึงประมาณ 107.5 แล้วก็จะค่อยกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งปรากฏว่ามีการ test ขึ้นไปจริงๆประมาณ 105.87 แล้วก็ ถูกเทขายทำกำไรเมื่อวัน 2 วันลงมาต่ำกว่าตรงนี้ก็แสดงว่าตลาดเนี่ยคงดูท่าทีแล้วแน่นอนว่ามี incentive ก่อนหน้านั้นว่ามีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยมากขึ้น แต่ว่าหลายคนก็จะ take profit เพื่อมารอดูว่าเป็นไปได้หรือไม่ก็ดูจากตัวเลข inflation วันที่ 14 ตรงนี้นะฮะถ้าเกิดว่าตัวเลข inflation ไปในทิศทางที่ยังยืนยังต่อเนื่อง หรือว่าแข็ง มีโอกาสที่ขึ้นดอกเบี้ยผมคิดว่าดอลลาร์อาจจะต้องจะเบรกตรงนี้ขึ้นไป 105 ได้ แต่ว่าถ้าตัวเลขออกมาผิดคาด ปรากฏว่า inflation ลดลงเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะเห็นกลับลงมา visit ที่ประมาณ 103 อีกรอบหนึ่งตรงนี้ สังเกตตัวเลขตรง 104.095 ถึง 103.8 สังเกตมีการ test อยู่ 2 ครั้งที่เป็นตัวเลขที่เราเคยพูดถึงตั้งนานแล้ว 103.8 นี่เป็น benchmark ของเรา มันมีการ visit อยู่ 2 ครั้งแล้วยืนอยู่ตรงนั้น แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวบ่งบอกว่าตลาดตรงนี้ดอลลาร์น่าจะอยู่ในภาวะที่เป็น sideway ค่อนข้าง เพื่อจะรอข้อมูลวันที่ 14 จะเบรกหรือไม่เบรกขึ้นไปข้างบน นะครับจับตาดูตัวเลขตรงนั้นนะครับ
คือตอน ครับคือตอนนี้
แล้ว price action ของทองเนี่ยรุนแรงมากพอสมควรในช่วงน่าจะประมาณ 2-3 วันก่อน สังเกตไหมครับว่าตัวลูกศรสีชมพูที่ตอนเราคุยครั้งที่แล้วอยู่ประมาณกำลังจะเบรก1830 แล้วบอกว่าจะขึ้น 1860 แล้วจะน่าจะ throw back ลงมาที่ 1830 อีกรอบหนึ่งแล้วเราจะ rebound ปรากฏว่า action ตรงนี้ไม่ rebound นี่แสดงว่าเริ่มแย่ละตลาดทองนี่บ่งบอกเลยว่า มีโอกาสที่จะลงมาจุ่มที่ประมาณตัวเลขที่เราบอก 1791 1811 หรือมีโอกาสทะลุลงไปด้วย เพราะว่าตัวเลขของ ดอลลาร์เนี่ยผลักตัวต่อ เพื่อจะมีโอกาสขึ้นต่อฉะนั้นวันที่ 14เนี่ย key สำคัญ ถ้าตรงนี้ยังยืนอยู่ใต้ยัง trade อยู่ต่ำกว่า 1830 เนี่ยไอตัว 1791 1811 เนี่ยโอกาสจะถูกเบรกลงไปข้างล่าง แล้วลงวิ่งไป 1750 มีไหมมี ถ้าดอลลาร์เบรกตัวเลขที่ประมาณ105 กลับขึ้นไปได้ ในรอบนี้โดยมีบริบทที่ support คือวันที่ 14 เรื่องของตัวเลข inflation นะครับ
ครับครับอ๋อคือเพิ่งดีใจนะเห็นทองขึ้นมาจากเมื่อวานนี้นะฮะ
นะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ติดแนวต้าน 1,830 ถูกไหม นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นการเด้งตรงเนี้ยไปพอสมควรก็คือ 1,830 ลงมา 1,811 ตราบใดถ้าเกิดยังไม่ผ่านสีชมพูก็ยังไว้วางใจไม่ได้นี่คือมุมมองของอาจารย์ถูกไหมฮะ
ครับนะฮะตัวกราฟที่ 5 นะฮะครั้งที่แล้วเราไม่ได้พูดถึง
ครับ
Bitcoin ที่บอกว่าหลังจากเบรกขึ้นไปแล้วกลับมาในโซนที่เป็น distribution ที่ 21,000 หรือ 23500 เนี่ย บ่งบอกถึงการ loss momentum ของราคาไปละ แล้วก็มันก็ประจวบเหมาะกับเรื่องของการ bankruptcy ของตัว Silvergate ที่จะบ่งบอกที่จะชี้ราคาและ action ลงมา ผมว่าตัวนี้ดูกราฟของ Bitcoin เนี่ยค่อนข้าง worst ที่สุดในตลาดไอ้ asset ที่เรากำลังพูดถึงอยู่เนี่ยผมคิดว่าเราคงเห็นตัวเลข S2 ข้างล่าง หรือว่าประมาณ 17600 เลย มีโอกาสเป็นไปได้สูงน่าจะ
เอา
70%ขึ้นไปนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นจะทะลุหรือไม่ ผมคิดว่าบริบทเรื่องของ inflation เรื่องอะไรต่างๆ เรื่องของตลาด ของ investment ของหุ้นหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะมาบอกถ้ามีการลงต่ออย่างต่อเนื่อง NASDAQ ลงเนี่ยผมคิดว่าอย่าลืมว่าเรามีตัวเลข1813880 ที่เคยพูดตั้งนานเมื่อตั้งแต่ปีที่แล้ว มันยังไม่มิดเลย ต้องรอดูอาจจะไปถึงจุดนั้นเลยก็ได้นะต้องระมัดระวังเรื่องของตรงนี้นะครับ
อืม
นะ
ฟังแล้วดูเหมือนว่าจบรอบแล้วนะสำหรับตัวของ Bitcoin ในบริเวณประมาณสัก 25,000 25,000 เนี่ย แล้วตอนนี้ถอยลงมา
ก็ ครับ
แนวรับ
นะ
1,000 17,600 ถูกไหมแนวรับแรก
คงจะไม่ visit ที่ตรงนั้นนะฮะแต่ว่าเบรกหรือไม่เบรกผมคิดว่าบริบทของ inflation เรื่องของ NASDAQ เนี่ยที่เราจะพูดถึงในกราฟต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกเลยว่าถ้า NASDAQ loss momentum แล้วลงมาลึกเลยนะฮะตลาด S&P ต่างๆเนี่ยผมคิดว่า ตอนนี้เป็นจุดที่แย่แล้วของตลาดคริปโตตรงนี้อยู่ของ Bitcoin นะครับ
ครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นไปดูดาวโจนส์กันก่อนฮะเดี๋ยวค่อยไป
นะ
NASDAQ ใช่ไหมฮะ
ดาวโจนส์เนี่ยเรามีกราฟ 6.1 ที่พูดถึงอาทิตย์ที่แล้วว่ามีโอกาสที่จะการทำเบรกลงมาแล้วเจอที่ประมาณ 23,000 32,500แล้วอาจจะมีการ rebound ขึ้นไป test 33,600 แล้วก็จะลงมา double dip ที่เราทิ้งท้ายเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วแต่นี้กราฟ 6.2 เนี่ย จะสังเกตว่ามันไปตามที่เราคาด โดย price action ของราคาของเมื่อ 2 วันที่เทรดสังเกตไหมครับมันแตะพอดีที่ 33572 คือหย่อนไปหน่อยใกล้ๆ 33600 แล้วก็ทิ้งเป็นแท่งยาวลงมาแบบนั้นเนี่ยในรายสัปดาห์ทั้งหมดก็แสดงว่า เราคงเห็นประมาณ 32,000 หรือ 32,400 แน่นอนเพราะมันใกล้มากแล้วนะในตัวจุด low แล้วอาจจะมีการ
ใกล้แล้วฮะ
rebound เล็กๆแล้วก็ ถ้าตรงนี้มันจะเป็นจุดของ break make or break ไอ้ตรง S1 ถ้าทะลุลงไปเนี่ยดาวไอ้ up trend channel ที่เคยเราเบรกขึ้นมาผมว่ามันจะเสียโมเมนตัมเราอาจจะฝังกลับลงมาในจุดที่เป็น test low เดิม
อืม
ได้ซึ่งเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ก็คือขึ้นอยู่กับอะไรครับตัวเลข inflation วันที่ 14 ตรงนี้แล้วก็เฟดเนี่ยจะมี action กับตัวเลข inflation ตรงนี้ยังไง แต่โมเมนตัมก่อนหน้านั้นก็บ่งบอกแล้วว่าprice action ของราคามันเริ่มเสียโมเมนตัมทั้งหมดที่ขึ้นมาก่อนหน้านั้นมันจะเริ่มเสียละจุดตรงนี้จะ key สำคัญตรง S1 ต้องรับให้อยู่ เราคงเห็นการ
อืม
rebound เล็กๆนะครับผมคิดว่าคงเห็นมีการ rebound เล็กๆแล้วก็อาจจะไปข้างๆหลังจากนั้นเนี่ยเนื่องจากโมเมนตัมเสียแล้วเนี่ยผมคิดว่าตลาดจะรออีกทีเฟด จะพูดยังไงว่าตัวเลข inflation ออกมาแล้วแล้วผมจะทำยังไง 0.5 basis ตามไหมตามนั้นเพราะถ้าเกิดพูดไปตามนั้นแล้ว action ตามนั้นผมคิดว่าการเบรกลงมาจากจุด S1 เนี่ยคงลงไปถึง S2 แล้วมี rebound ทั้งอาจจะ rebound ได้เยอะกว่าครั้งแรกด้วยและหลังจากนั้นจะเริ่มแย่นะฮะตลาดอาจจะลงไปขึ้นไปหา test low เดิมนะครับที่ขึ้นมาก่อนหน้านั้นทั้งหมดนะครับ
นี้ก็อาจารย์เคยวาดไว้ถูกไหมแนวรับ 1,608 อย่าให้หลุด ปรากฏว่าก็ถอยลงมาเหมือนกันนะ สู้ๆกันหน่อยแต่ก็ถอย
มีการ rebound ใช่ไหมฮะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีการ
ครับ
rebound อยู่ครั้งสองครั้งพยายามจะขึ้นแล้วก็การเทรดลักษณะแบบนี้ดูจากบริบทของดาวโจนส์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ NASDAQ เนี่ยยังลงไม่ถึงเรามีตัวเลข 11,500 ที่ไม่ได้โชว์กราฟแต่ว่าที่เราบอกว่าเราเอาตัว NASDAQ เป็นตัวประกอบว่ามันยังคงไม่ถึงเป้าหมายผมคิดว่าก็เช่นเดียวกันตอนนี้เราเริ่มจะหลุด trend line trend channel ตรงนี้แล้วในการเทรดปัจจุบันเพราะว่าเราพูดในกราฟรายสัปดาห์ผมคิดว่าเราคงไปแตะประมาณ1588ถึง594แล้วเราพูดถึงเรื่องของตัว low เดิมที่1597ซึ่งอาจจะมีการทำ hammer ตรงนั้น ผมคิดว่าน่าจะมีการทำ hammer เล็กๆ rebound เช่นเดียวกับตัวเลขคือ 32,400 ของดาวโจนส์ในจังหวะเดียวกันที่ผมคิดเลข 32,000 บวกลบตรงนี้ฮะแล้วก็ rebound หลังจากนั้นเนี่ยถ้าบริบทไม่ดีเนี่ย ดาวโจนส์กันลงมาที่เท่าไหร่ที่ประมาณ 31,000 ถูกไหมแล้วก็ของเซ็ตบ้านเราก็อาจจะลงที่ 1571 ตัวเลขเดียวกันตรงนั้น หลังจากนั้นก็จะเริ่มแย่แล้ว เพราะว่าถ้า 1571 เนี่ยเราคงไปเห็นสังเกตไหมฮะตัวข้างล่างเรามีตัวเลข 1517 ซึ่งเราเคย predict เรื่องของราคาที่ F3 ที่ผมบอก 1515.69 แล้วมัน rebound หรือตัวเลข 1 1 1 1695 ที่เป็นของ DiNapoli Level มันก็ meet เป้าหมายของเราก็แสดงว่าการทำงานของ DiNapoli Level ที่ support resistance เนี่ยค่อนข้าง predict เรื่องของ high and low ได้ในรอบแต่ละรอบ ที่มีนัยสำคัญพอสมควรดังนั้นตรง 1571 เราคงเห็นการ rebound อาจจะเป็นการ pull back กลับไปที่ 10 channel ที่หลุดมาก่อนหน้านี้ แล้วก็ถ้าบริบทหลังจากสัปดาห์ 2 สัปดาห์ต่อไปในทิศทางที่เชิง negative ซึ่ง confirm กับเรื่อง price action ก่อนหน้านั้น เราอาจจะเห็นกลับไป test low เดิม
อืมครับผมไอ้อย่างนี้ถ้าเกิดว่าจะวางกลยุทธ์เราทำยังไงดีฮะอาจารย์ฮะ
นะฮะ นะครับ ตอนนี้นะครับถ้าต้องการจะเทรดจริง ๆ แล้วถ้าจริง ๆ ถ้าเป็นระยะยาวผมคิดว่าเราคงจะต้องมองบริบท แล้วก็ลงไปจุดที่เป็นนัยสำคัญเท่านั้นที่จะทำ value นะแต่ว่าถ้าบริบทไม่ดีคือต้องการจะเทรดตรงนี้เราคงน่าจะต้องเทรดสั้นมากๆ สังเกตว่าปีที่แล้วเนี่ยเราเคยมีเหตุการณ์อย่างนี้ทีหนึ่งทั้งปีเนี่ยมีการเทรดที่สามารถถือพอร์ตในของหุ้นเนี่ยได้ประมาณสัปดาห์หนึ่งเนี่ย
ครับ
ซื้อแล้วถือได้ถึงสัปดาห์มีแค่2ครั้งเท่านั้นเองในสัปดาห์ในรอบปีที่แล้ว รอบนี้ถ้ามันหลุดตรงนี้ไปต้องระมัดระวังคือ
ครับ
เทรดสั้นอย่างเดียว ตรงแนวรับที่แนวสำคัญต้องจับให้ได้ว่าแนวรับสำคัญอยู่ที่ตรงไหน เด้งปุ๊บขายทันที
ครับ
จนกว่าตลาดจะเริ่มเห็นภาพการ rebound หรือมีบริบทของตลาดทางเศรษฐกิจเนี่ยมีนัยสำคัญที่ผมบอกโอเค มันเริ่มจะมีการทำ action ใหม่ของราคาแล้วแล้วค่อยเทรดแต่ผมคิดว่าทั้งปีนี้ถ้าดูอย่างนี้เราคงอาจจะเป็นรูปแบบของ trading range ใหญ่ๆในรอบของปีเอาจาก high กับ low ของปีที่แล้ว เราคงวิ่งวนเวียนอยู่ตรงนี้ทั้งปีเลย นะฮะ
ครับผมอ่ะเห็นภาพวันนี้ขอบพระคุณมาก
นะครับ